สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่า อุปกรณ์ระบบโซล่าเซลล์ที่ ซื้อมาติดตั้งเพื่อการทดลองนี้ซื้อมาเท่าไหร่กันครับ เดี๋ยวลองมาชมดูกันเลยครับ
ครับผม ก็มี แผงโซล่าเซลล์ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์ก็ หนึ่ง หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท รวมส่งแล้วครับ บวกกับ ตัว control charge นี่มันเป็นของราคาถูกๆก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท รวมส่งแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บวก เอ่อ คัดเอา อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท รวมส่งแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวก เอ่อ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวก ก็เป็น สามพันหกสิบเอ็ด บาทแล้วครับตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บครับ แล้วก็บวกสายไฟ สายไฟที่มาจาก เอ่อ โซล่ามาเข้ามาในบ้านเนี่ยครับผม ซื้อมาอีก ยี่สิบ เมตร สายแดง สิบ เมตร สายดำ สิบ เมตร ก็ สี่ร้อย แปดสิบห้า บาทครับ บวกไป สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ก็เท่ากับ สามพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทครับ เป็น ราคาอุปกรณ์ทั้งหมดที่ซื้อมาสำหรับ ใช้งานเป็นเคสทดสอบเคส เพื่อการศึกษาระบบโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ เนี่ยครับผม เป็นเงินทั้งหมด สามพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท เท่านี้เองครับ <laughs> จะเอาไป จะเอาไปทำเป็น เอาไปทำเป็นสำหรับอะไรอ่ะ ใช้ เป็นสำหรับไปนอนนาอะไรงั้น โซลาร์เซลล์ สำหรับนอนนานอนอะไรแบบ off grid งั้นก็ใช้ได้สบายเลยครับ แค่ต้นทุนแค่ สามพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทครับ หรือเป็นสำหรับงาน diy นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยาก diy ไม่อยากทำเองก็ไปซื้อที่เขาทำแล้วสำเร็จก็มีเยอะแยะไปครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน บาท คลิปเอโซลาร์เซลล์นอนนาเขาครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณ สามพัน สี่พัน ห้าพัน บาทอะไรเขาทำขายกันเยอะแยะไปหมดครับผม แต่อันนี้คลิปของผมนี่เป็นคลิปสำหรับงาน diy ครับ สำหรับคนที่ชอบทำเอง ทำด้วยตัวเองได้อะไรประมาณนี้ครับผม ใช้ต้นทุนไปแค่นี้ครับ ส่วนแบตเตอรี่นี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ เป็นแบต สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นี้ถอดออกมาจากรถยนต์นะครับ ไม่ ไม่ได้ซื้อมา ก็ฟรีครับ ไม่ได้คิดรวมอยู่ใน ไม่ได้รวมไปในราคาค่าอุปกรณ์ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นี้มันไม่ได้ซื้อครับผม เป็นแบตที่ถอดออกจากรถยนต์ครับ ใช้สตาร์ทมาสองปีแล้วครับ เป็นแบตที่ยังไม่เสียครับ ยังใช้งานสตาร์ทได้ดีอยู่ แต่ว่ามันสองปีแล้วครับ ก็ถอดออกมา เพื่อ ใช้งาน ระบบโซล่าเซลล์ เคสการศึกษานี้ดีกว่าครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อที่คลิปทดลองใช้กับเครื่องซักผ้าครับผม แล้วก็ชาร์จแบตต่อ พอถึงตอนเย็นเราก็ ใช้กับหม้อหุงข้าว แล้วก็ หลอดไฟแสงสว่างกันครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลอง ใช้กับเครื่องซักผ้าครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงตรงนะครับ แอมที่ เออโวลต์ที่ Solar Charge Controller เขา สิบสามจุดหก ครับ แล้วก็ที่ แบตเรา สิบสามจุดสี่ ตอนนี้เราเปิดอินเวอร์เตอร์ไป เครื่องซักผ้าอย่างเดียวครับ เครื่องซักผ้ามันเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟค่อนข้างเยอะครับผม ชั่วโมงละประมาณ แปด บาทอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันว่า จะใช้กับเครื่องซักผ้าได้ไหม แล้วก็ ใช้ได้กี่ชั่วโมงครับ จะประหยัดไปได้สัก กี่บาทครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ
เปิดซักได้เลย ซักแค่นั้น
นี่ครับใส่เสื้อผ้า อ้าวแม่ซักแค่นี้ก็
ซักแค่นั้นแหละเพราะว่าแยกกันซักมีกางเกง
สอง สองชุดใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะซักสองรอบนะครับ <laughs> ไม่รู้จะซักได้ แค่ไหน ปิดฝาแล้วก็สตาร์ทเลยไหมแม่
อืม
จะใช้กับเครื่องซักผ้าได้ไหมครับ กดสตาร์ท อ๋อเขา หมุนเพื่อคำนวณ หมุนเครื่องเพื่อคำนวณน้ำ น่าจะซักได้ครับผม อันนี้เขาแจ้งว่าใช้เวลา ห้าสิบเก้า นาทีครับผม เดี๋ยวเราลองมา ทดสอบกันครับว่าจะซักได้หรือไม่ได้ครับ ครับ เป็นเครื่องซักผ้าขนาด สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับผม ก็ใหญ่พอสมควรครับ ไม่รู้ว่าไฟจะได้กี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาติดตามผลกันครับ ใช้กับแผงโซล่าเซลล์หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ อยู่ข้างบนหลังคา แดดบ่ายโมงครับ ก็แดดค่อนข้างดีพอสมควรครับ ตอนนี้เครื่องซักผ้าเราก็สตาร์ทไปเรียบร้อยแล้วครับ ไฟที่แอมเอ่อโวลต์มิเตอร์ที่แบตเตอรี่เขาก็แจ้ง สิบสามจุดห้า ครับ ส่วนที่ control charger ก็ สิบสามจุดหก ครับ <laughs> เดี๋ยวติดตามผลกันครับ ในขณะกำลังซักอยู่ก็โวลต์มิเตอร์ที่แบตเตอรี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า สิบสาม สิบสองจุดแปด อะไรเงี้ยครับผม ขณะนี้เครื่องน่าจะกำลังหมุนอยู่ ลงมา สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดหก ก็มีครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องว่ากำลังหมุนอยู่หรือเปล่าครับ ครับก็เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ หมุนไปหมุนมาอยู่ครับ ไฟก็เลยไม่นิ่งครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ที่โวลต์ที่แบตเตอรี่เหลือ สิบสองจุดหก แล้วครับ ส่วนที่โซล่าชาร์จเหลือ สิบสองจุดเจ็ด ก็กำลังซักอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้ผ่านมา สิบห้า นาทีครับ โวลต์มิเตอร์ที่แบตเตอรี่ก็วิ่งอยู่ที่ สิบสองจุดหกจุดเจ็ด บางครั้ง สิบสองจุดเก้า
เออเดี๋ยวแม่จะทำให้
บางครั้ง สิบสองจุดแปด ครับ จุดหกจุดเจ็ดจุดแปด
มันจะกินไม่เป็น
กำลังซักอยู่นะครับ ส่วนที่ control charge ก็เหมือนกันครับ สิบสองจุดแปด จุดเจ็ด จุดเก้า จุดอะไรเงี้ยครับผม วิ่งอยู่ขึ้นขึ้นลงลงครับ ยังซักได้อยู่นะครับ <laughs> ถ้าว่าไฟมัน overload หรือแบตเตอรี่เหลือไฟน้อยลง อินเวอร์เตอร์เขาก็จะตัดการทำงานครับ ไฟ error สีแดงนี้เขาก็จะขึ้นแล้วเขาก็จะตัดการทำงานครับ ก็ยังวิ่งอยู่น้อยสุดที่ สิบสองจุดหก ครับ ครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง โวลต์ที่แบตเตอรี่เป็น สิบสองจุดเก้า แต่ว่าเขาขึ้นขึ้นลงลงครับ วิ่ง สิบสองจุดห้า จุดสี่ จุดหก อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเครื่องอาจจะกำลังทำงานอยู่ครับ ที่ control chart ก็ สิบสองจุดเก้า นี่ครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ครึ่งชั่วโมงครับ โวลต์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับผม ที่เครื่องซักผ้าก็แจ้งว่าเหลืออีก สามสิบสอง นาทีครับ ก็ตรง ตาม เวลาที่คำนวณตั้งแต่แรกครับ ใช้มาครึ่งชั่วโมงก็เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ซักเสร็จชุดแรกครับ ครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วครับ เราซักผ้ากันมา ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ โวลต์มิเตอร์ที่แบตก็ สิบสองจุดห้า อยู่ครับ ที่ solar control chart ก็ สิบสองจุดเจ็ด ครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องซักผ้ากัน ผลเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ เครื่องซักผ้าเหลืออีก สิบเอ็ด นาทีนะครับผม <laughs> ก็อาจจะประมวลผล เพิ่ม ปั่น ซักเพิ่มมาอีกนิดหน่อยครับ กำลัง อะไรอะ อ๋อ สปินอยู่ กำลังจะสปินอยู่นะครับ เหลือ สิบเอ็ด นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหมครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟ เพื่อ เอาเหลือ แปด นาทีครับ <laughs> เหลือ แปด นาที ตอนนี้เราก็ใช้ไฟเพื่อซักผ้ามา ประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้เครื่องกำลังสปินอยู่ครับ มองเห็นข้างในไหมครับ อ่า เหลืออีก แปด นาทีเสร็จครับ แล้วเดี๋ยวยังมี ชุดสองกันอีกครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ถึงซักได้ถึง สองชุดหรือเปล่า เออ สอง โละ มีโละสองอีกนะครับนี่ ครับ ก็ ถ้าได้สองรอบก็ อ๋อ เรียกว่ารอบแล้วกัน <laughs> จะได้ไม่งงขออภัย ถ้าได้ซักได้สองรอบก็ สองชั่วโมง สองชั่วโมงก็ ชั่วโมงละประมาณ แปด บาท สองชั่วโมงก็ สิบหก บาทครับ เราก็ จะประหยัด ไฟไปได้ สิบหก บาทครับ โดยประมาณครับผม ครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองเก้านาทีครับ โวลต์มิเตอร์ที่แบตเตอรี่เหลือ สิบสองจุดสี่ ครับ ตอนนี้เขาคงจะซักเสร็จแล้วครับ แต่เมื่อกี้มันลดลงไปเหลือ สิบสองจุดศูนย์ ไปแล้วครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สิบสองจุดสี่ ที่ Charger Controller ก็เหลือ สิบ มี สิบสองจุดห้า ครับ ส่วน เอ่อ เลเวลปริมาณไฟในแบตเตอรี่ ก่อน เริ่มสตาร์ทมันมีเต็มห้าขีดครับ แล้วตอนที่ ใกล้จะเสร็จก็ลดลงไปเหลือสามขีดครับ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วครับ ก็เพิ่มมาเป็นสี่ขีด เดี๋ยวเราออกไปดูเครื่องซักผ้าครับว่าซักเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ อ่า ฝาไม่ได้ล็อก แสดงว่าเสร็จ เรียบร้อยครับ เสร็จไป รอบแรกเสร็จไปครับ หนึ่งชั่วโมงกับประมาณสิบนาทีครับ เดี๋ยวเรา ลองซัก รอบสองกันต่อครับ ว่าไฟจะพอไหมครับ ตอนนี้แดดก็ แดดก็หุบๆแล้วครับ <laughs> แดดก็ไม่มีแรงเหมือนเดิมแล้วครับ ก็ลืมแจ้งไปครับว่าแบตเตอรี่เรา เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ ถอดออกมาจากรถครับ รถผมเองครับ สองปีแล้วครับ ใช้มาแบตใช้มาสองปีแล้วครับ ถอดออกมาจากรถครับ ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ เป็นแบตเก่า แบตเตอรี่เก่า สิบสองโวลต์ ห้าสิบแอมป์ครับ เนี่ยครับ ลูกนี้ครับ เป็นแบตเก่าถอดออกมาจากรถยนต์ครับ ใช้มาในใช้สตาร์ทรถมาสองปีแล้วครับผม เป็นแบต สิบสองโวลต์ ห้าสิบแอมป์ครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบซักผ้ารอบที่สองกันต่อครับ ว่า จะได้ถึงสองรอบไหม ว่าไฟจะไหวไหมครับ มาต่อกันครับ ตอนนี้ เริ่มซักรอบสองครับ เขาบอกว่าอีกหกสิบหกนาทีครับ แต่เมื่อกี้ผมลืมใส่ผงซักฟอกครับ แฟนผมมาใส่ให้เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าอีกหกสิบหกนาทีครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดู โวลต์มิเตอร์ในบ้านกันครับ โวลต์มิเตอร์ที่แบตเตอรี่ก็ สิบสองจุดสาม ครับ ที่โซล่าชาร์จก็ สิบสองจุดสี่ มีแบตอยู่เหลืออีกสามขีดครับ <laughs> จะรอดหรือเปล่าครับเนี่ยรอบสองเนี่ยครับ อ๋อ แบตเขาวิ่งขึ้นอยู่ สามขีด สี่ขีดอยู่ครับ อีกหนึ่งชั่วโมงจะรอดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูกันครับ ครับตอนนี้ผ่านมาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เอ่อโวลต์มิเตอร์ที่แบตเตอรี่เราเหลือ สิบสองจุดศูนย์ แล้วครับ เครื่องซักผ้ากำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ ที่โซลาร์ชาร์จ สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วครับ อากาศนี่ครับนอกบ้านฝนตกอยู่นะครับ เห็นไหม แต่ว่ามีแดดครับ ฝนตกแต่ว่ามีแดดพอสมควร ก็ใช้งานกันต่อครับ ทดลองซักกันต่อครับ ที่เครื่องซักผ้าแจ้งเวลาใหม่เป็นเหลือหกสิบเจ็ดนาทีครับผม ก็เดี๋ยวติดตามผลกันต่อไปครับ ครับสรุปก็ รอบสองไม่ไหวนะครับ alarm overload สีไฟแดงนี้ ขึ้นแล้วครับ <laughs> ฝนก็ตกด้วยครับ ข้างนอก แบตตอนนี้เขาแจ้ง สิบสองจุดสี่ โวลต์ เพราะว่า อินเวอร์เตอร์หยุดการทำงานแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง ห้าสิบครับ แต่เมื่อกี้เครื่องหยุดไปประมาณ เออ ขออภัย บ่ายสองห้าสิบ เครื่องหยุด อินเวอร์เตอร์หยุดไป บ่ายสองสี่สิบห้าครับ ก็ ใช้เครื่องซักผ้าตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองสี่สิบห้าก็
ครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมติดตั้งเสร็จแล้วครับ ติดตั้งไว้ที่ข้างตู้เนี่ยครับผม แต่ตอนแรกๆที่ช่วงทดสอบนี้ยังไม่ได้ติดตั้งครับ ลองทดสอบชาร์จแบต แล้วก็ใช้กับเครื่องซักผ้า แล้วก็ใช้กับหม้อหุงข้าว แล้วก็ไฟแสงสว่างอะไรประมาณนี้ครับผม เป็นช่วงทดลองตอนแรกๆก็จะเละเทะหน่อยครับ แต่ว่าตอนหลังนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในช่วงของการใช้กับหม้อหุงข้าวกับหลอดไฟครับ ครับ หลังจากที่เราทดลองใช้ไฟ ไปกับเครื่องซักผ้ากันนะครับ จนไฟหมดแล้วเราก็ทำการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ต่อครับ กับแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยวัตต์เราครับผม เพื่อที่เราจะมาทดลองใช้กับหม้อหุงข้าวและ ไฟแสงสว่างกันในช่วงเย็นช่วงหกโมงเย็นกว่าๆเนี่ยครับผม เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ
ได้ไฟมา สิบสามจุดสี่ โวลต์ครับ ที่ charger ที่ไฟมาจากแผงก็ยังเหลือไฟมีไฟอยู่ สิบหกจุดหนึ่ง โวลต์ครับ ไม่รู้ว่า จริงข้อมูลจริงแค่ไหนนะครับ จาก Solar Charge Controller ตัวนี้ครับผม ขณะนี้ใกล้หกโมงแล้วครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ก็ สำหรับแบตเตอรี่ก็เอาแค่นี้ครับผม สิบสามจุดสี่ โวลต์ครับ นี่ครับตอนนี้เรา เหลือไฟเหลือ สิบสองจุดห้า โวลต์แล้วครับ พอดีผมต่อเข้า อินเวอร์เตอร์แล้วก็ มีไฟ แสงสว่างตรงนี้สองหลอดครับ หลังทีวีหนึ่งแล้วก็ อันนี้หนึ่งครับ สองหลอด ตรงนี้อีกหนึ่งเป็นสาม สามแล้วก็ ต่อมา <laughs> ต่อแบบชั่วคราวก่อนนะครับ ก็เลอะเทอะ อะไรหน่อยครับ อ้าว กี่หลอดแล้วเนี่ย สามหลอดแล้วครับ แล้วก็อันนี้สี่หลอด ตรงนี้อีกห้าหลอด แล้วก็ในครัว หกหลอดครับ หกหลอด แล้วก็หม้อหุงข้าวหนึ่งหม้อครับ นี่ครับ <laughs> ตอนนี้มีหลอดไฟแสงสว่างหกหลอดครับ แล้วก็หนึ่งหม้อหุงข้าวครับ สตาร์ทไปตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ตอนนี้ก็ สิบ เป็นหกโมงห้านาทีแล้วครับ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีแล้วครับผม ก็กี่นาทีอะ ห้าสิบ ก็เป็นสิบ สิบ ประมาณสิบห้านาทีครับ ไฟเหลืออยู่ สิบสองจุดสี่โวลต์แล้วครับ ไม่รู้จะได้นานสักแค่ไหนครับผม ครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับผม <laughs> มา ตอนนี้เอ่อ ไฟแบตเตอรี่เหลือ สิบสองจุดสอง โวลต์แล้วครับ ก็ใช้มา กี่นาทีแล้ว ก็มีเนี่ยครับ ไฟ แสงสว่างดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง ดวงที่สาม ก็ยังอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไป ปิด หม้อหุงข้าวกันแล้วครับ ป่านนี้ก็ร้อนแล้วครับ ดวงที่สี่ ดวงที่ห้า ดวงที่หกครับ นี่ครับ หม้อหุงข้าว ก็ครึ่งชั่วโมง อุ่นมาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วครับ ร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราปิดหม้อหุงข้าว โอเคครับ ส่วนหลอดไฟก็ยังเหลือ อยู่หกหลอดเหมือนเดิมครับ ปิดหม้อหุงข้าวไป โอนแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาเป็น สิบสองจุดสาม ครับ เดี๋ยวก็เฝ้าดูกันต่อไปครับ ว่าตอนนี้เหลือแค่แสงสว่างอย่างเดียวครับ
เหลือแค่แสนห้าล้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกดวงเองครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองชาร์จแบตเตอรี่มือถืออะไรดูอีกครับผม
มาดูเทนะ
ครับ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีครับ ทุ่มห้านาที ก็ต่อไฟโซลาร์เซลล์มาชาร์จแบตเตอรี่ด้วยครับ ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ครับ <laughs> ก็อันนี้ทั้ง power bank นะครับ อันนี้เคสมันเป็น power bank ครับ ก็ชาร์จทั้งเคส power bank แล้วก็ชาร์จทั้งโทรศัพท์ iPhone หก เอส Plus อันนี้หนึ่งเครื่องครับ แล้วก็ เอ่อ Oppo เอฟ เจ็ด อีกหนึ่งเครื่องครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่สองเครื่องครับ ก็ไฟที่แบตเตอรี่ก็ยังเหลือ สิบสองจุดสอง โวลต์อยู่ครับ เดี๋ยวก็ดูกันว่าจะใช้กับไฟแสงสว่างกับชาร์จ power bank ชาร์จโทรศัพท์ได้สักกี่นาทีกี่ชั่วโมงกันครับ ครับ ขณะนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบครับ ลูกชายดึง ไอ หก เอส ออกไปเล่นไปแล้วครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วตอนเมื่อกี้ผมเสียบ เอ เรียวมีควิกชาร์จไปอีก อันนี้มันชาร์จไวครับ แป๊บเดียวเต็มร้อย ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวเต็มร้อยครับ อันนี้ก็
เฮ้ย
กินกระแสไปเยอะพอสมควรครับ เพราะว่าจากเดิม สิบสองจุดสอง พอเสียบอันเดียวมีควิกชาร์จเข้าไป ก็เหลือ สิบเอ็ด
มาเป็นเฮลิคอปเตอร์
จุดแปดไปเลยครับ ตอนนี้ลงมาเหลือ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วครับผม สองทุ่มยี่สิบครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มสามสิบห้าแล้วครับ ไฟตกลงมาเหลือ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดหก โวลต์แล้วครับ อินเวอร์เตอร์ใกล้จะตัดแล้วครับ ถ้าไฟแดงมันขึ้นก็คือเขาจะตัด เพราะว่าแบตเตอรี่ไฟเหลือน้อยเกินไปครับ เก้าจุดสี่ แล้วครับ ถ้าเขายังไม่ตัดเดี๋ยวเราเอาแค่ อ่า ตัดแล้วครับ อินเวอร์เตอร์เขาตัดแล้วครับ ไฟแดงเขาขึ้นมาแล้ว ก็
ตู
เหลือเก้า เหลือประมาณ เก้าจุดสี่ นะครับ อันนี้คือมีเอ่อ
แต่คิดว่าจะรอด
โวลต์มิเตอร์เขาขึ้นมาอีกเพราะว่าเขาตัดไปแล้วครับแต่ว่า
ใช่ไหม แต่มันไม่รอด
ก่อนที่เขาจะเขาจะตัดประมาณเก้าจุดสี่
ว้าว
ทูเปอร์ครับ เสียงดังจังอะลูก เขาตัดที่ เก้าจุดสี่ ครับผม ก็ใช้ไฟมาถึง สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสามสิบห้าครับ
ครับ จากข้อมูลอันนี้เขาบอกว่าเครื่องซักผ้า กินไฟ ชั่วโมงละ ประมาณ แปด บาทครับ แล้วก็หม้อหุงข้าวชั่วโมงละประมาณ สาม บาทครับ ขอบคุณข้อมูลนี้จาก แบรนด์ทิ้ง ซี โอ ที เอช แล้วก็เครดิต พี อี เอ ซี โอ ที เอช แล้วก็ The Power ซี โอ ที เอช ด้วยครับ